สมุทรทองเมือง รับบทเป็นช่างตัดผม
นี่มึงเป็นเจ๊กเหรอเนี่ย
ใครก็ได้ตัวเนี้ยใครก็ได้
ทำไมเล่า
เล่นมาตั้งแต่หัวเรื่องดีทั้งนั้นออกมาลำสวยกันทุกคน
แล้วมึงรำไม่สวยตรงไหนอ่ะ
ให้กูแต่งส้นตีนอะไรเนี่ย
เฮ้ย นุ่น
ตัวอะไร
เขาเรียกพ่อมึงตุ๊กแกนุ่น
ใคร
พี่ต่อย
ไม่เอาอะไม่ได้รางวัลไม่ได้ยินใครทั้งนั้นเนี่ย ฮะขอบคุณครับ เล่นเรื่องขุนช้างให้กูเป็นเจ๊ก
เอาทำไมอ่ะ
ภาคสองกูเป็นตานี ถ้าเล่นไก่ทองไม่จับกูเป็นหอกเลยเหรอ
มึงจะบ่นทำไมเล่า
ลุงงี้กูช่วยลุงยันขายหวยดีกว่า
สองภาคเขาให้เป็นพระเอกเต็มตัว
จริงป่ะน่ะ
เออ
มึงก็ไปบ่นกับคนให้เรื่องนู่น
ก่อนเดี๋ยวปนัดดาเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวกูจะให้เรื่องโดเรมอน กูจะให้เป็นกระดิ่งกระดวงแก้วสองคนก้องแกงก้องแกงเนี่ย
โอ้กระดิ่งท่านจะเล็กไปต้องใส่ระฆังมาที่พาย
นี่แกพูดเองนะ
โอ้กระดิ่งมันจะสั่นไม่ไหวสักท่าเนี่ย
สวัสดีพ่อเคยช้าง
เห็นแต่เมื่อไหร่วะนะ
สวัสดี
เฮ้ย
พ่อเคยช้าง
เอาขุนก็พอ
ขุงช้าง
เออรับรางวัล
แล้วรอแป๊บหนึ่ง แม่ก็ยังจำกูได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ พี่ต่อยหยิบผิดปะครับ ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ทางเจ้าภาพไปประกาศวันพรุ่งนี้นิดนะน้องเบลนะ
ครับ ครับ ครับ
คณะเจ้าภาพเชิญร่วมพิธีราชทานเพลิงศพ
ครับ
ของคุณครูกองแก้วนะครับจ่าราชในวันพรุ่งนี้ 4 เมษายนนะครับ 2564 เวลา 16.30 น.รับเมลอย9ยอดนะครับวัดใหม่สุทธาวาสครับพี่น้อง และก็ ขอเชิญชมการแสดงโขนหน้าไฟ พระราชทานเพลิงศพของครูกองแก้วนะครับจาก กรมศิลปากรโรงใหญ่ 120 คนนะครับนักแสดงและวันที่ 4 เมษายนครับตั้งแต่เวลา 17.30 น.ถึง 21.00 น.นะครับพี่น้องเป็นต้นไปชมการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งเวทีไทยนักร้องมีดังต่อไปนี้สุรชัยสมบัติเจริญสอนเพชรสอนสุพรรณสัญญาพรนารายณ์สอนชัยเมฆวิเชียร ดาวมยุรี รังสีเสรีชัย ปริศนาวงศิริ เพ็ญนภามุกดามาศสดใสรุ่งโพทองนุจรีศรีราชา
วัยรุ่นทั้งนั้น
เอ็มธนวัฒน์ ลำไยไหทองคำนะครับ อาหารการกินบุฟเฟ่ตลอดงาน จบแล้วเบลมาด้วยป่ะ
ไม่ได้มาจะอยากมาดูไอ้อะไรนะลำยอยหอยทองคำนะ
เฮ้ย ลำไยให้ทองค
พอคอยช้างเรียกมามีเรื่องอะไรอ่ะ
อ้าวเรียกมึงมากูก็มีธุระ
ธุระ
แม่วันทองไปบ้านในแผนกูต้องการเสริมหล่อตามแม่วันทองไปสักหน่อย
อ๋อ ไอ้เสริมหล่อน่ะมันเสริมลายแต่ว่าพ่อเคยช้างเนี่ยจะเอาทรงอะไรอ่ะ
ก็มึงตัดผมให้กูไงล่ะ
มันมีหลายทรงพ่อเคยช้าง
มีทรงให้เลือกด้วยเหรอ
ไอ้ทรงแรกเนี่ยเขาเรียกว่าทรงมกงาตะเคง
มดงาตะแคง
เวลา
แม่
พอตัดปุ๊บเนี่ยพ่อเคยช้างนะ
ำยังไง
พอเคยช้างเลิงไปไหนคุยลิ้นพังอะพ่อเคยช้าง
มึงค่อยๆพูดก็ได้
นั่นแหละพ่อเคยช้างเลิงไปไหนนะทีนี้มกงามังเหงอะมันมากันเป็นฝูงอะมันก็จะต้องตะแคงมองด้วยความหล่อ
โอ้โหแต่ขนาดนั้นเชียวเหรอ
นี่ ทรงมกงาตะแคง
แล้วมีทรงอะไรอีก
ทรงที่สองทรงมกแหลงชะเง้อ
มดแดงชะเง้อ
ก็พอเคยช้างนะตักผงเดินผ่านต้องมาม่วงนะเดินผ่านลังมกแรงอะที่มันเกาะกันอยู่เป็นกลุ่มอะทีเนี้ยมันก็ต้องจะชะเง้อมองด้วยความหล่อ
สุดยอดแล้วอีกทรงหนึ่งเรา
อีกทรงหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทรงสาวสะกิดแม่
โอ้โหโอ้โห
จริงๆโอ้โหพอจากกลางเข้าไปนะและทีนี้พอเคยช้างไม่ว่าจะเดินผ่านไปไหนเจอสาวๆเขาจะต้องสะกิดแม่เลยคุณแม่คุณแม่
สองเลยมันแจ๋วฟังแล้วแจ๋ว นั่นเทพบุตรเหรอ
ตัวเฮียอะไรคะ ตัวเฮีย
อ๋อ
แปลว่าพี่ชายไม่ไปกลางเสียเวลา
เอา
ตัดผม
คุณช้าง
ไป
เดี๋ยวคุณช้างรอสักครู่หนึ่งนะ
ขอเวลาให้คุณชาคิกรับรางวัลก่อน
ครับ
ชาคิก
เฮ้ยมึงตัดดีๆนะอาเจ๊
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนตัดผมนี่ไม่เคยพลาดกูนี่อันดับหนึ่งในพระนครและเรื่องตัดผมเนี่ยมึงเชื่อกูเหอะ
มึงพูดจริงปะเนี่ย
เอามาเร็วเข้าเดี๋ยวกูตามแม่วันทองไม่ทัน
พอเคยช้างนั่งเลยเดี๋ยวเอาผ้าคลุมก่อน
มา
เร็วๆหน่อยเว้ยเจ๊กเว้ย โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
เฮ้ย
ผ้าคลุมไง
กูให้มึงมาตัดผม
มึงเก็บ
นะ มาทำอะไรของมึงเนี่ย
กับผ้าคลุมไงกลางเปื้อง
กันเปื้อน
กลางเปื้อง
ไม่ต้องคุมดีกว่ามั้งเนี่ยฮะ
คุมไปหน่อยคุมไปหน่อยนางแหน่กลางเปื้องกลางเปื้อง เออเดี๋ยวพอเคยช้าง
อะไร
กูจะตัดทรงไหนลีเนี่ย เอาหวีก่อน
เอาลานบินไปเลยก็ได้
เอาลางบินนะ
มึงฉีดสเปรย์ด้วยเหรอวะ
ให้มันหล่อๆนะเว้ยเฮ้ย
โล
ให้ไอ้แผนมันสู้กูไม่ได้ด้วย
ว่าสุขภาพผมดีนะเนี่ย
เป็นไง
ทำไม
หวีไปไม่มีผมติดเลย
และอะไรอ่ะเนี่ย
หนังหัวล้วนๆเลย ตัดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ็บตัวนะกระหม่อมเราบาง
มันบางมากเลยเหรอ
เอายาชาไป
มียาชาแถมให้ด้วย
มีกังเลือก
อ้าวก็ดีเหมือนกันนะ
อะไรของมึงเนี่ยเจ๊
ยาชา
ยาชา
แหม ไอ้เจ๊เคเอ้ย
เดี๋ยวจะตัดแล้วเนี่ย
ปัดโทเอาเร็วๆเข้า
เอามาบังเลง
ดู การตัดผมครับพี่น้อง
เฮ้ยนี่มึงใช้มีดเลยเหรอวะไอ้เจ๊ก
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โหมึงไม่ใช้ปัตตาเลี่ยนเหรอ
มันไม่ธรรมดานะคุณช้าง นั่นไงเอาแล้วเอาแล้ว
จะตัดผมหรือจะประหารชีวิต
ระแวงกันแล้วเฮ้ย
หยุด ไอ้เจ๊ก พอ
ใจเย็นก่อน
เมียท้องอีกแล้วอ่ะ
ไอ้ที่ผายเนี่ยเรื่องในครอบครัวมาพูด
ที่ผายกูจะบ้า
แล้วมึงขยันทำทำไมเล่า
ไม่ใช่ไม่เคยทำเลยไม่ได้อยู่บ้าน
ที่ผายแล้วมันท้องกับใครอ่ะ
สงสัยจะยามมั้งอีก กูนี่แน่
ไม่ต้องแล้ว
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวกูตามแม่วันทองไม่ทัน
ไล่เลย
ไป ขึ้นรถมากู
เตรียมของ
ครานั้นเจ้าจอม มองคุณทาง
ชาคิด
พอเลือนรางแสงทอง ส่องอาราม สั่งให้ผูกช้างงา สง่างาม ไพรพล ล้วนดำ ผ้าแดงได้ นุ่งยกโบราณ
สวยงาม
การแดง
ข้างแน่
ห่มตาลสีแดง ดูเฉิดชาย พอตะวันไกลสว่างเอ้ยขึ้นทางไพร ไพรพลมากมาย เร่งตามมา
พ่อเคยช้างนำขบวน
ไปเว้ย
จ้าจ้า นี่เขาออกกันลิเกบ้าปะเนี่ย ไป
โอ้โห ชมการแสดงกันต่อไปครับ ชมการแสดงกันต่อไปครับ